เห็ดตามเห็ดบดจ้ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดหลังเขียวลอยออกมื้อใดเนาะ นี่เห็ดอ่อนเด้อจ้ะนี่ สิได้แกงอยู่ดอกพี่เนาะ
เกือบบ่ทันเด้อเฮ้ย
เกือบแห้งนะ
พอไปเลยเด้อครับ จั่งใดช่วงนี้เห็ดบ่ค่อยออกก็ซอยเป็นกำลังใจให้สาวฝนกับช่างกุ้งเด้อครับ บางเทื่อ
กระด่างงามแฮง เห็ดอ่อน แกงบ่ อุ้ย ลุ่น สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่ 14 มกราคม 68 จ้ะ นี่สาวฝนได้มีโอกาสสิพาพี่พาน้องมาเลาะภูเนาะจ้ะ มาลุ้นมาชมกันว่าสิได้อีหยังแหน่ สิหมานหยังแหน่จ้ะ ไปกันเลยจ้า จ้า มื้อนี้พาขึ้นภูมาเบิ่งเห็ดตามเห็ดบดจ้ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดหลังเขียวลอยออกมื้อใดเนาะ เอาไปซุปจ้ะ นี่เห็ดอ่อนเด้อจ้ะนี่
จักดอกละสาวฝน
สอง
อ้าว สาวฝน
โอ้ย เกือบบ่ทันจ้ากู
เป็นหยัง
เกือบแห้งเบิด ไปแช่น้ำแกงเนาะ
แม่น
เห็ดอ่อนเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวขึ้นแดดแห้ง
เว้าเรื่องเห็ดในสถานการณ์นี้เป็นจั่งใดสาวฝน แซ่บเบิดซุดอกบ่
แซ่บเบิดซุดอก พอจะได้เห็น
อ่ะ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันเด้อครับผม หลังจากที่ห่างหายไป 2-3 มื้อ เมื่อวานก็ไปซ้อมอยู่เนาะสาวฝนเนาะ
ไปเบิ่งดอกคอนแคน
ครับ ไปเบิ่งดอกคอนแคน ไปซ้อมขอนนาจะรวยก็บ่ปานใดเนาะ แต่ว่าเสียสิ
เขาบ่ฮู้ขอนเนาะ
แม่น ส่วนมากบ่ฮู้ขอนปานใดครับ แต่ว่าก็สิมีอยู่เนาะ ขอนซุ่มๆ เนาะ
จ้ะ
ครับ อ้าวครับ บรรยากาศเทิงภูหินด่างครับ มาฮอดภูก็ค่อนข้างสิเที่ยงแล้วครับผม โอ้ย สาวฝนหนาวแฮง ใส่เสื้อสามตัวสี่ตัว ย่างก่อนครับ
เห็ดซุปจ้ะ เล่นไปเรื่อยๆ จ้ะ
พอได้ซุปบ่
แม่นสิโชคดีพ้อเห็ดอ่อนมาจ้ะ ลุ้นนำกัน จ้ะ กำผึกจ้ะ ใหม่ๆ เด้อจ้ะ พอแล้วจ้ะ พอแล้ว
ที่จะได้ละครับผม อ่อนเด้อนี่
โอ้ อ่อนจ้ะ แล้วออกที่จ้ะ
เป็นน้ำมัน
เห็น
คือเป็นหนึ่ง
มันสีฟอจ้ะ เอาให้เบิดซุดอกนะ แช่น้ำได้
มันบ่ซุ่มอีหลีก็บ่ออกเลย
แม่นจ้ะ อู้ ตัวพุ่นก็มีจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้ะ สิได้แกงอยู่ดอกพี่เนาะ
เกือบบ่ทันเด้อเฮ้ย
เกือบแห้งนะ
พอไปเลยเด้อครับ เอาใส่ถุงไว้ก่อน เมื่อเรือน
บ่ได้แกงบ่
อุ้ย ไปไกลเติบจังพอ
มีบ่ข้างใต้
ข้างใต้บ่มี พี่น้องว่าสถานการณ์เห็ดออกแนวนี้สิซุปแซ่บบ่
แซ่บ
พี่น้องนี่เป็นตาซุปแซ่บเด้เนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ เห็ดซุปอีกแล้วจ้ะ อุ้ย เห็ดเก่า มื้อนี้ไปเรื่อยๆ เลยจ้ะ ไปแทบทุกขอนเลย โอ้ย ทางหน้าจะว่าเห็นเพิ่นเอามาขายอยู่ แต่ออกบ่หลายคือกันละจ้ะ น้ำหมอกก็ลงเป็นบางหม่องบางบ่อน บางขอน ลงก็บ่ลงเต็มขอนนะสร้างเนาะ ลงน้อยๆ
ลงพอค่ะ
คือหอดก็เลยมาเลาะเบิ่งจ้ะ รุ่นค้อนนี่จ้ะ คิดว่าค้อนนี่ซุ่มเพิ่นสิมีบ่ แม่น แต่เพิ่นบ่ออกบ่สุค้อน จ้า หัว โอ้ แต่คนดีใจเบิด มีแต่ค้อนเพิ่นว่า โอ้ย แม่นจ้ะ
อ๋อ มันอยู่สูงๆ ครับ อยู่ ไม่รู้ มันที่มัน
ไหนน้องเห็ด อึบ ไปบ้านไหนก็ช่างวะ อึบ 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 โอ้ย
เห็ดอยู่แต่ว่ามันไม่ให้ก่อน
โอ้ เอาลุย ดอกหันบ่ได้มาเบิ่งนะ
แม่น
เพราะเพิ่นออกหน่อยแฮง
ข้างหน้าเจ้ามีบ่ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับผมที่เข้ามารับชมที่อยู่นำกันเสมอมาเนาะครับผมเนาะ
โอ้ย บ่ได้เข้ามา
ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ
ไปยากแท้เนาะ โอ้ย รอบังหัน
เป็นจังได๋
บ่ได้มาที่ละสร้าง
บ่
โอ้ย
อยู่จังได๋ล่ะ
อยากเก็บภาพกันจ้ะ ทางลุย โอ้ เสียดายไม้รอบบ่หันนี่จ้ะ สาวฝนคิดว่าแต่เพิ่นบ่ออก ก็เลยบ่เข้ามา โอ้ย ส่วนได้แกงใหญ่เนาะสังเนาะ
อู้ย แกงคักอยู่ดอก ตัวนี้ก็ซุปใหญ่เลยแล้วเฒ่า ครับผม จั่งใดช่วงนี้เห็ดบ่ค่อยออกก็ซอยเป็นกำลังใจให้สาวฝนกับช่างกุ้งเด้อครับ บางเทื่อบางครั้งอาจจะบ่ได้ลงคลิปต่อเนื่องเนาะสาวฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
ขอบคุณหลายๆ ครับผม เข้ามารับชม บ่ว่าสาวฝนสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่น
ขอบคุณที่รับชมที่อยู่นำกันเสมอมาครับผม
แถวบ้านก็บ่ค่อยมีหยังหรอกจ้ะพี่น้อง
ครับผม อดรออีกสักพักเนาะสาวฝนเนาะ เข้าหน้า ช่วงหน้าฝนนี่เฮาสิมีทีเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งบ่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
ถ้าติดตามมันครับผม
ไม่ได้เห็ดสิออกก่อนเนาะ
ช่วงนี้ก็ซอยประคับประคองลูกหลานก่อนเด้อครับผม <laughs> อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปาไปไสครับ บางเทื่อก็ภารกิจหลายแฮงเนาะ
เพราะว่าหน้านี้เฮาก็ต้องซ่อมรถเนาะ
แม่นครับผม
บ่ซ่อมบ่ได้อีหยังอันนี้ โอ้ ฟอไปเลย
ครับ เห็ด โอ้ย เอานำกันครับ
เอาดอกนี้
หลังเขียวเด้อครับ นี่หลังเขียวบางหันนี่
ดอกบางหันนี่แหละ
แม่น บ่ได้ย่างลงมาเบิ่งเพิ่น นี่เบิ่งทีละนะ น้ำหมอกลงเด้อนี่เฒ่านี่ เจ้าเบิ่งนี่
นี่เขาบ่ได้มาเก็บออก เขาก็เลยบ่ออกอีก
เก็บออกให้เพิ่นครับ โอ้ย
งามงามอยู่จ้ะ
เห็ดนี่ถ้าเกิดมาคันบ่มีน้ำหมอกลงก็แห้งไปเลยเนาะนี่เนาะ คือจังซี่เนาะ จ้ะ เขียวแบบแห้ง
ๆ ขอนซุ่มอยู่แต่หม่องนี้สิน้ำหมอกเนาะ
แม่นครับ เอาเบิ่งนำกันครับ รอบหน้าสิเป็นจังได๋ ตามหาเห็ดบด ขอนนี่ตะกี้นั่นบ่แม่นสิสองกะตาครับ ตอนนี้ไปเก็บหล่อนบ่ออกเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ ขาสั้น
นี่ ข้างลุ่มแม่นขอนบ่
แม่นคือกัน เดี๋ยวข้อยสิลงไปเบิ่ง โอเค บางครั้งการตามหาก็ลำบากอยู่เด้อครับผม ตอนนี้เฮาก็มาไกลเติบอยู่เนาะครับผมเนาะ
จ้า
เดี๋ยวปิดฟังเขาเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าตามหาขอนที่ซุ่มครับ
ต้นดอกคอนแคนยังบ่ทันมีวี่แววอยู่จ้ะ เป็นจังได๋ซ่าง
เงียบเฮ้ย บ่ปานใด บ่ปานใด
บ่มีพอดอกเลยบ่
บ่ บ่ ส่งเป็นตะคือบ่ล่ะเขา
เอาไปสูบอย่างเดียวดอกมัน
หวาย
พอได้หายคิดฮอด
กินถ่าเห็ดรอบใหม่บ่
แม่นจ้ะ
กินถ่าฝนเนาะ
แม่น
ปีนี้บักม่วงก็ออกซ่าๆ เนาะ
แถวบ้านกำลังดอก บางพื้นที่เพิ่นก็จะได้กินหมากอะเนาะ
บักม่วงป่ากำลังเป็น
พายางภูหน่วยที่ 3 มาลุ้นว่าภูนี่สิมีให้ได้เก็บบ่เนาะสางเนาะ
ขอน ขอนบักใหญ่หนึ่ง ขนาดอยู่ในฮ่มเด้นี่
นี่จ้ะ ขอนเห็ดเด้อจ้ะนี่
ยังบ่ออก ที่เชื่อนี่ก็จะได้สักคน
เต็มขอน นี่จ้ะ ต้นที่เห็ดเกิดนี่ สังเกตเบิ่งเนาะ ว่าภูใดมี คือเพิ่นต้องมีต้นล้มล่ะจ้ะ ล้มโดยธรรมชาติ ถึงเวลาเพิ่นเนาะ นี่ภูนี่ต้นเต็มเลยจ้ะ แต่ว่าขอนล้มก็บ่ทันหลายอยู่ สาวฝนก็มาทุกปี ก็ยังได้เก็บขอนเก่าอยู่ บ่ทันมีขอนใหม่เพิ่มขึ้นมาเลยจ้ะ ไปจ้า ถ้าลุ้นนำกันว่าสิมีเห็ดอ่อนให้ได้เก็บบ่จ้า
ตามมาดิ
เดี๋ยวถิ่มลงมาเลย จะเก็บเอา
ใส่เสือกใส่สลิงเลยบ่
<laughs>
ใส่เครือใหม่บ่
ใส่เครือใหม่ กระด้างงามแฮง เอาเก็บนี่โยม เห็นว่าบ่สูงก็เก็บอยู่ได้หน้าหนาว เอาหอส่ำนี้ละ ตัวฝุ่นเสี่ยง เสี่ยงที่สิหักนี่ เก็บช่างเก็บ ได้หลายปานใด
หลังจากที่ขึ้นไปโชว์สเต็ปสักคราว
<laughs>
มาหมดแล้วครับ
กระด้างใหม่เนาะ
กระด้างในช่วงนี้เนี่ยสุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย เห็ดบดเฮาก็หาหาแฮง
ดังงามๆ อยู่จ้ะ เห็ดกระด้างก็เต็มตาเลยจ้ะ เฮ้ย พุ่นจ้า จะเก็บลงใส่แน่ เอาให้เบิดเสียดายเพิ่น
เบิดดิ
เอาไปจ้ะ เดินทางต่ออีกจ้า ก็ยังคงเป็นเห็ดสุกคือเก่านะ
เดินทางก็พอ
อ้าว ลุยสร้างลุย ลุยตัวดอกพุ่น
ใช่ป่ะ ดอกพี่เลยบ่
พุ่นเด้
ไหน
นั่นเด้
นี่
เออ
เอ้า คือเห็ดคือออกอะ
ออกที่เราเฮาบ่พากันมาเบิ่ง รอบเบิ่งหันนี่แหละจ้ะ
โอ้ย
มาอยู่แต่ว่าบ่มาหอดคอนนี่ ถอดใจเมือก่อน โอ้ย
บ่ทันออกหลายนี่ บ่มีไผเก็บออกให้
ออกบักหลายเลยจ้ะ เก็บออก ยุบไปเลยก็มีเนาะ
เก็บออกเลย
ต้องใส่แฮงสร้างจ้ะ กระด้างใหม่ๆ
มันหันดอกมันฟู
บ่
เออ
คือว่าเอาทิ้งติ อยู่ไทยเป็นข้างเงาจ้ะ โอ้ย เห็ดอ่อน แกงบ่ อุ้ย รุ่นแกง มีหน่อยแต่ละซ่าง
สามดอก
จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดมื้อนี้จ้ะ พาพี่พาน้องมาเลาะภูคือเก่าจ้ะ มันเป็นเห็ดกระด้าง เห็ดอ่อนก็ได้ คันได้อ้อหน่อยนึงจ้ะ เพิ่นก็ออกบ่หลายจ้ะพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นยุบนะจ้ะ เพราะว่าน้ำหมอกบ่ถึงเพิ่นจ้ะ มีแต่ความเย็น มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ได้เห็ดไปซุปนะจ้ะ เห็ดซุปหน้านี่แซ่บแท้เด้อจ้ะนี่ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดนี่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะ ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบใดจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า